มาทดสอบกันดูนะครับ เนี่ยนะครับไฟขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับของสว่านนะครับไม่มีที่ดูสถานะแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าราคาถูกนะครับ แต่วันนี้นะครับจะมาติดตั้งนะครับตัววัดแบตเตอรี่นะครับ สไตล์ DIY นะครับ ก็ของถูกนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับก็เลยต้องซื้อตัววัดแบตเตอรี่นะครับมาติดตั้งแทนนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าจะติดตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ แต่สำหรับผมนะครับจะติดตั้งกับตัวสว่านเลยนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแบตนะครับ แบตต่อไปนะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับสถานะแบตเตอรี่นะครับ เราไม่ต้องไปติดตั้งในตัวแบตนะครับทุกตัวนะครับเพราะว่ามันจะเปลืองนะครับผม ก็ซื้อมาแค่อันเดียวนะครับ สามารถติดตั้งกับตัวมันนะครับสามารถเช็คแบตเตอรี่ได้ทุกก้อนนะครับ ที่ว่ามีอยู่นะครับประมาณนี้ วันนี้ก็จะติดตั้ง สไตล์ DIY นะครับ อันดับแรกนะครับก็ถอดน็อตนะครับ ก็ทุกตัวเลยนะครับประมาณนี้ มาเริ่มกันเลยครับ เนี่ยนะครับก็หลังจากถอดสกรูออกหมดแล้วนะครับ ก็ดึงฝาครอบนะครับขึ้นนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับ เพื่อปุ่มกดนะครับประมาณนี้ เนี่ยนะครับหน้าตาข้างในนะครับ ประมาณนี้เลยส่วนนี้มอเตอร์นะครับส่วนตัวตรงนี้เป็นเกียร์นะครับเกียร์กระปุกเกียร์ของมันนะครับแล้วก็ตัวเร่งนะครับ speed ปุ่มสวิตช์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าผมน่าจะติดตั้ง ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำเป็นฝาครอบของมันนะครับโดยที่สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ก็ติดตั้งตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยผมจะติดตั้งข้างๆนี้นะครับ ตรงโลโก้นะครับ ปกติจะเป็นโลโก้เก่านะครับก็ได้ทำการลอกออกนะครับก็จะติดตั้งตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ ระวังตัวนี้เด้งนะครับเพราะว่าตัวนี้ชอบเด้งนะครับ กดไว้นะครับกดตัวนี้ด้วยจับตัวนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เอาตัวนี้ออกมานะครับ เห็นไหมครับข้างในตัวนี้มีสปริงด้วยนะครับ ระวังมันเด้งหานะครับ ผมก็จะเอาเข้าไปในรูตรงนี้นะครับสายไฟนะครับเพราะว่ามันมีรูอยู่พอดีเลยนะครับรูของมันนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยนะครับ ผมก็จะต่อสายไฟนะครับ ให้ยาวขึ้นนะครับเพราะว่าของเดิมมันสั้นนะครับเพราะว่าผมต้องอ้อมมาฝั่งนี้นะครับนี่ส่วนนี้ ก็ทำการต่อสายไฟก่อนนะครับ พอดีมีสายไฟสีแบบนี้นะครับก็เลยเอาสีนี้ไปเลยไม่เป็นไรนะครับ ขอให้จำได้นะว่าสีไหนเป็นสีไหนนะครับ ส่วนสีแดงจะเป็นสายบวกนะครับ ผมก็เลือกสายสีแดงเป็นสายสีเขียวแล้วนะครับ ส่วนสีดำ สายลบนะครับ ก็ให้เป็นสายสีเหลืองนะครับ ก็ทำการบัดกรีนะครับ ใส่น้ำยาประสานหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อการเชื่อมง่ายขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พับนะครับ พันด้วยผ้าเทปนะครับป้องกันการมาเสียดสีกับนี่ส่วนนี้นะครับอาจจะช็อตได้นะครับก็พันไว้เลย นะครับก็เสร็จแล้วนะพันไว้ ต่อไปนะครับก็ให้ทำการเดินสายไฟนะครับอ้อมเข้ามานะครับ อย่าไปวางแบบนี้นะครับเพราะว่า มันจะโดนส่วนนี้พอดีนะครับส่วนนี้มันจะหนีบเอานะครับ ก็ทำการทำร่องนะครับ นี่นะครับผมก็จะเอาสายไฟนะครับ ลอดเข้ามาตรงนี้นะครับ ที่ตัดไว้นะครับ ก็ทำช่องนะครับ นี่ หักออกแล้วนะครับ สายไฟก็จะมาเก็บอยู่ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็วิ่งขึ้นไปนะครับประมาณนี้ เอามาวางนะครับได้เลย หมุนดูนะครับ ว่ามันแน่นไหมครับ ถ้าถูกล็อกมันนะครับมันจะแน่นแบบนี้นะครับ มันจะไม่หมุนได้นะครับประมาณนี้ สายไฟที่ได้มานะครับก็เอามาเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนขั้วของตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ บวกลบนะครับ ตอนนี้สายบวกนะครับเป็นสีเขียวนะครับ ก็เอาสีเขียวมาจ้ำใส่นะครับแล้วก็บัดกรีนะครับ สีแดงนะครับ หรือว่าสีเขียวนะครับ ที่ต่อขึ้นมานะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เป็นสายบวกนะครับ ต่อไปนะครับ สายลบ เช็คดูนะครับ ว่าไฟติดไหมครับ เสียบเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่าง มีไฟขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ถือว่าติดนะครับ แล้วก็ให้ทำการมาประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับ เก็บสายไฟนะครับ ให้ดี วางแบบนี้นะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ มีเลื่อยตรงนี้นะครับ มีตัวล็อกสปริงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นตัวจับสปริงนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ข้างในสปริง ดึงออกมาก่อนก็ได้นะครับ ให้ง่ายขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้น เห็นไหมครับ ใส่เข้าไป เก็บสายไฟนะครับ อีกรอบ เนี่ยนะครับ ก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มดูนะครับ ทุกอันนะครับ ว่าเลื่อนได้ปกติไหมครับ ต่อไปนะครับ ก็ใส่น็อตนะครับ ให้เหมือนเดิม ก็ล็อกไว้เลยนะครับ ประมาณนี้ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ไปเลยนะครับ สองที่ก็พอนะครับ ก็อยู่แล้วนะครับ หาตำแหน่งนะครับ แล้วก็กดล็อกไว้นะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก้อน 20% 40 นะครับ แล้วก็ 60 80 100 นะครับ ทดสอบกันดูนะครับ เนี่ยนะครับไฟขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ต้องกดปุ่มนะครับมันมีปุ่มให้กดด้วยนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับมันจะดับเองนะครับ กดดูนะครับ เห็นไหมครับ 80% นะครับ มีไฟนะครับ ประมาณนี้เลย ก็สว่านธรรมดานะครับทั่วไปถูกๆนะครับผมทำให้มีตัววัดแบตเตอรี่นะครับ นี่ตัวนะครับสามารถเพิ่มได้นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับตอนนี้เหลืออยู่ 80% นะครับ ก็สามารถรู้ได้นะครับผมก่อนที่จะไปใช้งานนะครับก็ดูแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเริ่มหมดนะครับก็ชาร์จทิ้งไว้นะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับช่วงแบตเตอรี่ต่ำๆนะครับ โอกาสแบตเตอรี่เสื่อมนะครับมีสูงนะ ทิ้งไว้สักพักนะครับมันจะดับเองนะครับเราดูนะครับ เวลาจะดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็มากดปุ่มนะครับสีแดงนะครับ เห็นไหมครับดับแล้วนะครับ จะดูอีกรอบหนึ่งกดปุ่มนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นแบบกันน้ำนะครับโดนน้ำได้ ประมาณนี้เลยสไตล์ DIY นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ